Two objects cannot occupy the same point in space.
ขึ้นชื่อว่าหนังกำกับโดย Michael Mann แค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะครับ กับหนังแข่งรถแบบที่เสียงภาพมาเต็มๆแน่นอนครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Trailer Reaction นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ ทาง YouTube Channel Major Group นะครับ รายการที่เราจะเอาตัวอย่างหนังที่น่าสนใจมาพูดคุยกันแล้วก็มาดูพร้อมๆกันครับ Reaction กันว่าตัวอย่างนั้นๆเนี่ยมันมีอะไรน่าพูดถึงก่อนที่จะไปดูหนังเต็มๆในโรงภาพยนตร์นะครับ และวันนี้ผมมากับหนังอีกหนึ่งเรื่องครับที่เป็นเรื่องราวประวัติของบุคคลที่มีประวัติน่าสนใจเหลือเกินครับ เจ้าพ่อแห่งวงการยานยนต์ Enzo Ferrari ในภาพยนตร์เรื่อง Ferrari นั่นเองครับ หนังเรื่อง Ferrari แน่นอนครับ มันคือการเล่าเรื่องราวประวัติของ Enzo Ferrari เจ้าของแล้วก็ผู้ก่อตั้งบริษัทยานยนต์อย่างรถ Ferrari นะครับ ตัวหนังเรื่อง Ferrari นะครับเลือกใช้นักแสดงที่เป็นคนอเมริกันครับมาพูดสำเนียงอิตาลีคล้ายๆกับตอน Ridley Scott ทำ House of Gucci แบบนั้นครับ โดยหนังเรื่อง Ferrari นำทีมโดยอดัมไดรเวอร์ในบทของ Enzo Ferrari ครับ ตัวหนังอ้างอิงมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า Enzo Ferrari The Man and the Machine นะครับ หนังเรื่อง Ferrari นะครับกำกับโดย Michael Mann ครับหนึ่งในสุดยอดผู้กำกับฝีมือดีครับ แต่ตลอดเส้นทางในการทำหนังของ Michael Mann สี่สิบสอง ปีเนี่ยแกทำหนังมาแค่ สิบสอง เรื่องเท่านั้นครับ เรียกว่าหนังแต่ละเรื่องใช้เวลาในการทำนานครับ ไม่เคยมีการทำหนังแบบปีต่อปีเลยครับ แต่ละโปรเจกต์ของ Michael Mann เนี่ยต้องมีการบ่มเพาะอย่างดีกว่าที่หนังจะออกมาสำเร็จได้ครับ และดูเหมือนว่า Ferrari เรื่องนี้จะเป็นหนังที่บ่มนานที่สุดครับ เพราะว่าห่างจากภาพยนตร์เรื่อง Black Hat หนังที่ Michael Mann กำกับเรื่องที่แล้ว แปด ปีครับ นอกจากตัวผู้กำกับแล้วนะครับ ตัวหนังเรื่อง Ferrari เองก็ใช้เวลาทำนานเหมือนกันครับ Michael Mann เนี่ยเริ่มคิดจะทำหนังเกี่ยวกับ Enzo Ferrari มาตั้งแต่ปี สองพัน ครับ มีดาราผ่านเข้ามา casting บทนี้หลายคนครับ ตั้งแต่คริสเตียนเบล ฮิวจ์แจ็คแมนก็เคยถูกวางตัวเอาไว้ให้มาแสดงเป็น Enzo Ferrari ครับ โดยเฉพาะฮิวจ์แจ็คแมนครับที่เกือบจะได้เป็น Enzo Ferrari แล้วครับ แต่มาถอนตัวก่อนหนังจะเปิดกล้องไม่นานครับ ช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนหนังเปิดกล้องไม่กี่เดือนครับ สุดท้ายอย่างที่บอกครับ บทนี้ตกไปถึงอดัมไดรเวอร์มารับบทเป็น Enzo Ferrari โดยตัวหนังเรื่อง Ferrari นะครับเริ่มต้นถ่ายทำกันในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง นี่เองครับ แล้วก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะให้เราได้ดูแล้ว และตัวอย่างปล่อยออกมาน่าสนใจมากๆ เป็นอย่างไร เราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกัน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันต่อครับสวยงามอลังการ มาขึ้นมา
Two objects cannot occupy the same point in space at the same moment in time.
The corner races at you. You have perhaps a crisis of identity.
ผมไม่รู้จัก Enzo Ferrari นะครับว่าตัวแกเป็นยังไงจริงๆดังนั้นเทียบไม่ถูกนะว่า
Am I a sportsman
Adam Driver มันเหมือนไหม แต่ว่า
or a competitor?
แน่นอนว่า Michael Mann มาทางเครียดเหมือนเดิมครับ
If you get into one of my cars, you get in the wind.
เสียงรถมันวิ่งวูผ่านออกนี่เลย
Enzo.
Enzo
You're going broke.
อ๋
How?
You spend more than you make.
อ
So what do I do?
ทำรถแข่งจน
Win the Mille Miglia, Enzo.
จะเจ๊ง ก็ต้องชนะ
Or you are out of business.
ไม่งั้นออกจากธุรกิจแน่ เออ เป็นง่ายๆอย่างนี้ดิสนุกดี
This is a gun pointed at our head. You should assign me control of your stock. I have to have all the cards in my hand.
Well, half the cards are in my hand.
เป็นแบบวาระที่ Ferrari ประสบปัญหาทางธุรกิจอย่างนั้นนะครับ
All of us are racers. It's our deadly passion. Our terrible joy.
I wonder if you'll be back.
เรื่องมันอยู่ที่เอนโซนะครับตอนนั้นไม่แน่ใจเหมือน
How can I stay away?
กันนะดูตัวอย่างมาถึงจุดนี้ว่าฉากแข่งมันจะโอ้โหฉากแข่งมันจะมากน้อยแค่ไหนนะครับอดัมไดรเวอร์
You were supposed to save him!
เพเนโลเป ครูซ
You promised me he wouldn't die!
The father deluded himself!
Two objects cannot occupy the same point in space
คือตอนนี้เรามีหนังที่จ่อเพื่อจะชิงออสการ์เต็มไปหมดแล้วจะ
at the same moment in time.
มี Ferrari เพิ่มเข้าไปอีกเรื่องนึงแล้วนะครับ
Enzo. Go beat the hell out of them.
เอาชนะพวกแม่งให้ได้แหมสมศักดิ์ศรี Michael Mann จริงๆครับมาตัวอย่างจบไปแล้วในนั้นมีอะไรน่าพูดถึงบ้างเราไปดูกันดีกว่าครับตัวอย่างเปิดมาด้วยสัญลักษณ์ม้าลำพองของรถ Ferrari นะครับทีมรถแข่ง Ferrari เรียกว่า Scuderia Ferrari ครับตัว Enzo Ferrari อดีตแกเป็นนักแข่งนะครับแต่ผันตัวมาเป็นเจ้าของทีมเพื่อเริ่มทำรถเพื่อแข่งครับก่อนจะขยายลายการผลิตไปขายรถให้กับประชาชนทั่วไปนะครับรถ Ferrari ก็เลยเรียกว่ารถสปอร์ตหรือว่า sport car นั่นเองครับเพราะแรกเริ่มเริ่มทีตัวรถ Ferrari เนี่ยมันถูกทำเอาไว้เพื่อแข่งขันมากกว่าครับพูดง่ายๆก็คือ Enzo Ferrari เอารถแข่งไปขายเพื่อเอาเงินกลับมาทำทีมแข่งรถนั่นเองครับ ตามตัวอย่างนะครับหนังจะเล่าเรื่องราวกินระยะเวลาประมาณ สาม เดือนครับระหว่างการแข่งขันสำคัญครับจะได้เห็นว่าสมัยก่อนเนี่ย Ferrari ไม่ได้แข่งในสนาม เอฟ วัน แบบในปัจจุบันนะครับแต่แข่งกันบนถนนปกติครับขับแข่งกันข้ามเมืองข้ามจังหวัดเลยครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นการแข่งขันที่อันตรายมากๆแล้วก็มีนักแข่งเสียชีวิตในการแข่งขันอะไรแบบนี้ไม่น้อยครับ
Two objects cannot occupy the same point in space.
เราได้ยินประโยคเด็ดที่ปรากฏในหนังถึงสองรอบนะครับนั่นก็คือ Two objects cannot occupy the same point in space or the same moment in time วัตถุสองชิ้นไม่สามารถครองจุดเดียวกันได้ในสถานที่เดียวกันหรือช่วงเวลาเดียวกันครับตีความง่ายๆประโยคนี้ก็คือธีมของหนังเรื่อง Ferrari นั่นเองครับที่อาจจะแปลได้ง่ายๆก็คือที่หนึ่งมีได้เพียงแค่คนเดียวครับซึ่งประโยคดังกล่าวนะครับเป็น monologue ที่ Enzo Ferrari พูดกับนักแข่งของตัวเองครับ
The corner races at you. You have perhaps a crisis of identity.
ตัวอย่างหนังเรื่อง Ferrari เนี่ยแบ่งเส้นเรื่องออกเป็นสองทางอย่างชัดเจนนะครับก็คือภาพการแข่งรถกับเรื่องราวในครอบครัวของ Enzo Ferrari ครับโดยตัวละครภรรยาของ Enzo Ferrari ที่มีชื่อว่าลอร่า Ferrari เนี่ยรับบทโดยเฟลโนเปครูซดาราสาวชาวสเปนครับทั้งคู่เนี่ยทั้ง Enzo แล้วก็ลอร่าเนี่ยมีลูกด้วยกันคนเดียวครับแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีตัวละครของแชแอนวูดลี่นะครับที่แสดงเป็นลีน่าลาดิครับพูดง่ายๆว่าเป็นเมียน้อยของ Enzo Ferrari นั่นแหละครับ
Enzo.
เหตุการณ์ในเรื่องเกิดขึ้นในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ เป็นช่วงเวลาที่ Ferrari กำลังมีปัญหาเรื่องการเงิน ทางออกของปัญหาครั้งนี้ก็คือต้องเอาชนะการแข่งขันมิลลิมิเลียให้ได้นั่นเองครับ นั่นก็คือการแข่งขันสำคัญของหนังเรื่องนี้กับการแข่งขันมิลลิมิเลียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองครับมันคือการแข่งขันด้วยระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ ระหว่างเบรสชาไปโรมครับ กินระยะเวลารวมๆแล้วประมาณ สิบ ชั่วโมงครับ การแข่งขันในเรื่องเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนไอเหตุการณ์ที่เราเห็นในหนังเรื่อง Ford v Ferrari ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีครับ
So what do I do?
Win the Mille Miglia, Enzo.
ทีม Ferrari เนี่ยส่งนักแข่งลงการแข่งขันดังกล่าว ห้า คนครับ มีทั้งคนอังกฤษ คนอิตาลี คนเยอรมันครับ สังเกตว่าจะมีรถไม่เหมือนชาวบ้านอยู่คันหนึ่งครับ นักแข่ง สี่ คนในทีม Ferrari เนี่ยใช้รถ Ferrari สามร้อยสิบห้า เอส ครับ ในขณะที่อีกหนึ่งคนเนี่ยใช้รถ Ferrari สองร้อยยี่สิบ จี ที ครับอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างครับ การแข่งขันในยุคนั้นโอ้โหชนกันยับเลยครับ แล้วก็อันตรายแบบสุดๆครับ ฉากจูบที่ปรากฏในหนังฉากนี้อาจจะเป็นตัวละครนักแข่งรถที่มีชื่อว่าอัลฟอนโซ เดฟอนเตโกครับ กับดาราสาวฮอลลีวูดอย่างลินดาคริสเตียนที่คบหากันในช่วงระยะเวลานั้นครับอัลฟอนโซเนี่ยเป็นหนึ่งในทีม Ferrari ครับ และตามข้อมูลเนี่ยมีการระบุว่าดาราดังอย่างซาร่าเกดอนเนี่ยจะมารับบทเป็นลินดาคริสเตียนด้วยครับ หนังก็น่าจะให้ความสำคัญกับตัวละครคู่นี้อยู่ไม่น้อยครับ ทั้งคู่เนี่ยเป็นแฟนกันตอนนั้นครับ แล้วก็มีภาพจูบกันก่อนที่อัลฟอนโซจะออกรถไปนะครับ ซึ่งเป็นภาพ moment ที่โด่งดังมากๆครับ เพราะหลังจากอัลฟอนโซออกรถไปในการแข่งขันมิลลิมิเลียในครั้งนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของวงการการแข่งขันรถยนต์ครับ
Eventually
จากตัวอย่างเนี่ยหนังเรื่อง Ferrari น่าจะเล่าเรื่องราวแวดล้อมก่อนที่จะเกิดไคลแม็กซ์ในมิลลิมิเลียนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่าง Enzo Ferrari กับอัลเฟรโด Ferrari ลูกชายคนโตแล้วก็เป็นลูกชายคนเดียวจากเมียคนแรกของแกครับคือมันเกิดโศกนาฏกรรมในครอบครัวแกแบบหนักข้อมากๆนะครับทำให้ตัวของเอนโซเนี่ยต้องมาขอให้ตัวละครภรรยาของแกเนี่ยที่กำลังบอบช้ำแบบสุดๆเนี่ยเซ็นมอบอำนาจในการตัดสินใจในฐานะผู้ถือหุ้นของบริษัทให้กับตัวเองทั้งหมดครับ จากข้อมูลนะครับมีการระบุว่าหนังเรื่อง Ferrari ของ Michael Mann ฉบับนี้นะครับจะมีฉากแข่งรถที่น่าตื่นเต้นมากๆครับโดยในวิกิพีเดียเนี่ยระบุว่าหนังเรื่องนี้เป็น biography ผสม thriller กันเลยทีเดียวครับ แล้วตอนท้ายของตัวอย่างเอนโซก็พูดประโยค
Two objects.
two object cannot occupy อีกครั้งหนึ่งครับแต่คราวนี้เป็นการพูดกับลูกชายของแกแต่น่าจะเป็นปีแอร์ Ferrari ครับลูกชายคนที่สองที่เกิดจากเมียน้อยของ Enzo Ferrari นั่นเองครับโดยปัจจุบันนะครับปีแอร์ Ferrari ยังมีชีวิตอยู่ครับและเป็นรองประธานของ Ferrari ครับในตัวอย่างเนี่ยปิดฉากด้วยการสตาร์ทของมิลลิมิเลียครับกับรถ ห้าสามหนึ่ง ของอัลฟองโซครับผลจะเป็นอย่างไรถ้าอยากลุ้นแบบสุดๆเนี่ยไม่ต้องไปหาอ่านข่าวหรือว่าอ่านประวัติศาสตร์นะครับไปลุ้นในโรงหนังน่าจะมันกว่าครับแต่เอาจริงๆนะครับถ้าใครอยากจะไปศึกษาประวัติศาสตร์ซะก่อนเนี่ยก็คงจะไม่ได้เสียอรรถรสอะไรมากมายครับเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยตัว Michael Mann คนกำกับเองแกก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละครับว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่คนจำนวนมากในโลกเนี่ยรับรู้ถึงผลอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นดังนั้นรู้หรือไม่รู้หนังก็น่าจะส่งผลต่อเราคนดูได้ไม่ต่างกันครับและนี่แหละครับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Ferrari ครับ
Two objects cannot occupy the same point in space.
ขึ้นชื่อว่าหนังกำกับโดย Michael Mann แค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะครับกับหนังแข่งรถแบบที่เสียงภาพมาเต็มๆแน่นอนครับปัจจุบัน Michael Mann อายุ แปดสิบ ปีนะครับอาจจะงานน้อยแต่ยังยืนยันจะไม่เลิกทำหนังตอนนี้แน่ๆครับและที่สำคัญใครเป็นแฟน Michael Mann เนี่ยแห่ไปดู Ferrari กันเยอะๆครับแกจะได้มีแรงกลับมาทำ Heat ภาคที่สองให้เราได้ดูกันครับและนี่แหละครับทั้งหมดของ Trailer Reaction กับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Ferrari งานในการกำกับของ Michael Mann และแสดงนำโดย Adam Driver หนังอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องมันสุดๆและจะต้องมีบทบาทในการประกาศรางวัลทางภาพยนตร์ในปีถัดไปอย่างแน่นอนนะครับและนี่คือทั้งหมดของ Trailer Reaction ในคลิปนี้คลิปหน้าผมจีนวิวเฟเดอร์จะกลับมาพร้อมกับหนังเรื่องอะไรอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวเฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
At the same moment in time.
Enzo. Go beat the hell out of them.